สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับมาครับวันนี้มาอัปเดตรถ Honda Civic FB ให้หน่อยครับผมนะครับ มีอะไรมาแนะนำครับผมนะครับวันนี้นะครับผมนะครับเจ้าคันนี้เลยนะครับสำหรับ Civic FB 1.8 ตัว E คันนี้นะครับโฉมปี 2013 นะครับวันนี้ให้มาแจกส่วนลดนะครับผมนะครับวันนี้วันวาเลนไทน์นะครับผมนะครับคันนี้จากราคา 359,000 นะครับออกรถตอนนี้เดือนนี้เดือนกุมภานะครับแล้ววันนี้วันวาเลนไทน์ด้วยนะครับรับไปเลยนะครับส่วนลด 20,000 บาทนะครับเหลือราคา 339,000 เท่านั้นนะครับได้ Civic FB สภาพหล่อๆนะครับผมแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับผมสภาพรถสีดำนะครับผมนะครับต้องสวัสดีด้วยนะครับผมนะวันนี้วันแห่งความรักนะครับผมนะ14 กุมภานะครับผมนี่ด้านหลังก็เตรียมส่งมอบนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับวันนี้เราแจกหมีสีชมพูให้ด้วยนะครับผมนะครับเนื่องในโอกาสวันพิเศษเลยนะครับใครหารถอยู่นะครับนี่ครับเข้ามาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูสภาพตัวรถกันเลยนะครับผมนะมาครับ นี่นะครับไฟหน้าใสๆนะครับผมนะเรนไฟหน้าฝั่งขวานะครับโคมไฟนะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟสวยเลยนะครับสภาพดีนะครับไฟแท้ทั้งหมดนะครับหน้ากระจังโครเมียมนะครับ นี่ครับเงาเงาฉ่ำๆนะครับ สภาพดีเลยนะครับรอยขี้เกลือไม่มีนะครับผมแล้วก็เรนไฟหน้าฝั่งซ้ายดูครับ นะครับไฟแท้ไฟเดิมหมดครับนะครับไฟไม่หมองไม่ขุ่นนะครับผมนะรถไม่ช้ำนะครับแล้วก็นะครับผมมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะครับฝาครอบสภาพสวยๆ นี่ครับ แจ่มๆนะครับผมนะช่องลมดูครับ ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผมนะตัวนี้นะครับสภาพดีทั้งหมดนะครับเนื้อสีผิวพรรณนะครับผมสวยมากนะครับสีดำเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดได้ไปไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องขัดสีไม่ต้องทำสีนะครับสภาพนี้พร้อมใช้งานนะครับผมนะครับดูครับมิติตัวถังตัวรถนะครับผม สภาพสวยหมดครับผมปี 13 นะครับเลขไมล์ 130,000เท่านั้นเองนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับภายนอกภายในสวยใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับคันนี้ได้ล้อแม็กนะครับผมขนาด 16 นิ้วนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับอาจจะมีร่องรอยนะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับจับคู่กับยางปี 2000 คันนี้ยางปี 2020 ครับ นะครับ แต่สภาพดอกยางนะครับผมนะครับถือว่าเสื่อมสภาพแล้วนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับออกรถกับชายพีนะครับดูแลเรื่องยางให้หมดเลยนะครับนี่ครับชุดกระโหลกซุ้มล้อช่วงลงช่วงล่างนะครับสวยเดิมทั้งหมดนะครับผมนะครับบันไดด้านข้างดูครับ นะครับรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับมิติตัวรถตัวธงตัวถังต่างๆนะครับสภาพสวยเดิมทั้งหมดนะครับ นี่ครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมไฟเลี้ยวมีให้นะครับฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับคิ้วกันทรงกันศาสตร์มีให้ครบทั้งหมดนะครับผม นะครับ ดูครับผมกาบเสาประตูนะครับ ตรงนี้เป็นกาบพลาสติกเสานะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ นี่ให้กล้องโฟกัสนะครับนะเป็นกาบพลาสติกนะครับรวมถึงตัวคิ้วรีดน้ำขอบกระจกดูครับไม่ดุ้งไม่งอนะสภาพดีเลย นี่ครับเดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะครับคันนี้ติดฟิล์มให้เราเรียบร้อยรอบคันนะครับมองจากตรงนี้นะครับน่าจะประมาณ 80% นะครับผมนะครับพร้อมมืดทั้งคันเลยนะครับคนภายนอกมองไม่เห็นแน่นอนนะครับ สภาพภายในนะครับเป็นสีเบจนะครับภายในสวยมากนะครับสะอาด นี่ครับต้องขอบคุณลูกค้าคนเก่าเลยนะครับที่ดูแลรักษารถค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะสภาพนะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดเด้อนะครับผมสวยๆนะครับหนังที่แบบนี้นะครับผมเป็นลวดลายของเขานะครับไม่ได้ย่นนะครับ นี่ครับเบาะสีครีมสีเบจนะครับผมภายในโทนสว่าง สภาพสวยครับผมนะครับตัวรถสีดำนะครับดุๆนะครับภายในนะครับสดใส <laughs> นะครับสวยๆเลยนะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับดูสภาพพวงมาลัยครับ นะครับรถปี 13 นะครับไม่มีรอยถลอกเลยนะครับในส่วนตัวหนังหุ้มพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็มาพร้อมกับตัวนะครับ Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับผมมีให้เรียบร้อยนะครับฝั่งซ้ายก็เป็นฟังก์ชันควบคุมในส่วนตัวเครื่องเล่นตัวเครื่องเสียงนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผม2ชั้นนะครับผมสวยมากนะครับสภาพผมนะครับนี่หน้าปัดสวยๆนะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดหาสักครู่นะครับ <laughs> นี่ครับผมคันนี้เลขไมล์นะครับ 138,626 กิโลนะครับผมนะครับรถปี 13 ไมล์ 130,000นะครับเฉลี่ยต่อปีแล้วไม่เยอะนะครับนี่ครับดูคอนโซลหน้าดูครับ สวยๆใหม่ๆเลยนะครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับถัดลงมานะครับชุดเครื่องเล่นนะครับผมตัวนี้นะครับวิทยุ CD นะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับเสียงดังฟังเพราะอยู่แล้วนะครับผมนะครับนี่ นะครับในส่วนตัวแอร์นะครับ แอร์ออโต้นะครับผมเย็นนะครับลมแรงนะครับฉ่ำๆเลยตัวนี้นะครับได้ไปไม่ต้องไปแว็กไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์นะครับหัวเกียร์ออโต้นะครับแผงเกียร์หัวเกียร์สวยใหม่หมดครับนี่คอนโซลกลางนะครับที่วางแก้วน้ำนะครับผมนะครับนี่สามารถเลื่อนปิดได้นะครับแล้วก็เก๊ะเก็บของนะครับ ใหญ่ๆกว้างๆเลยนะครับผม นะครับกระจกตัดแสงมองหลังนะครับผมนะกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่มองเห็นรถด้านหลังที่กำลังจะส่งมอบวันนี้เลยนะครับโตโยต้าวีออสนะครับผมแล้วดูฝ้าเพดานครับ นะครับรอยยันรอยเจิมคราบสกปรกไม่มีเลยนะครับผมเนียนมากนะครับสวยจริงนะครับระบบไฟติดครบทั้งหมดนะครับนี่ไฟฝ้าเพดานนะครับเป็นสีขาวด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับที่บังแดดนะครับฝั่งผู้โดยสารมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับผมนี่ครับมีให้ทั้งคู่หน้าเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ 339,000 เท่านั้นเองนะครับสำหรับ Civic FB คันนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูครับผมนะครับภายนอกกันบ้างนะครับ นี่ครับขอบบันไดนะครับผมพร้อมตัวสครับเพจนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะเป็นไฟด้านในนะครับผมนะนี่จะมองเห็นนะครับไฟสีฟ้าๆนะครับผม นะครับสภาพดีเลยนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับเสากลางด้านในเดิมทั้งหมดนะครับอาจจะมีฝุ่นบ้างนิดๆหน่อยๆครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมปัดให้ครับผมนะช่วงนี้ลมแรงมากนะครับ หัวน็อตนะครับไม่ถอดไม่แกะนะครับทั้งด้านบนด้านล่าง นะครับผมล้างทำความสะอาดสปาชุดใหญ่อีกรอบนึงนะครับบอกเลยว่าสวยกริบแน่นอนนะครับสำหรับ Civic คันนี้นะครับผม นะครับภายนอกภายในสวยนะครับนี่ดูแผงประตู คลีนมากนะครับผมสวยๆเลยนะครับร่องรอยไม่มีด้วยนะครับผมสภาพดีจริงๆนะครับนี่ครับดูมุมกว้างนะครับ สีประตูหน้าประตูหลังบังโคลนกันชนนะครับสีเสมอสดสวยหมดนะครับผมสีไม่ drop ไม่ด้านนะครับสีดำเงาเงาฉ่ำๆนะครับเดี๋ยวดูห้องผู้โดยสารกันนะครับเบาะสวยเบาะใหม่สภาพดีนะครับนี่ ภายในหรูหรานะครับสำหรับ Civic คันนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมนะห้องผู้โดยสารกว้างๆนะครับกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้ามีให้เรียบร้อยนะครับแล้วดูฝ้าเพดานด้านหลัง นี่เลย นะครับไม่สกปรกนะครับผมสภาพดีนะครับ scuff plate นะครับผมมีให้ครบทั้งหมด4ชิ้นนะครับ แผงประตูสวยๆนะครับตัวนี้มีล็อกเด็กให้เราเรียบร้อยนะครับ นี่ครับล็อกเด็กนะเวลาไปรับเด็กนะครับผม <laughs> กันเด็กหนีออกจากรถนะครับ <laughs> นะครับ แล้วแต่จะคิดนะครับผมนะว่าเด็กอะไรเด็กน้อยหรือว่าเด็กนะครับ <laughs> นะครับผมล้อแม็กนะครับหลังขวานี่ครับสภาพสวยเลย นะครับเนียนๆนะครับ ไม่มีรอยดุ้งแน่นอนนะครับระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหมด4ล้อนะครับ นี่ครับหัวน็อตใสๆนะครับกระโดงกระโดกซุ้มล้อนะครับผมของ Civic นะครับจะมีเป็นตัวผ้ากำมะหยี่นะครับผมปิดครอบทั้งหมดนะครับจะมองไม่เห็นโครงเหล็กด้านในนะครับผมสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับรถไม่มีประวัติเสียนะครับไม่มีประวัติชนนะครับรถที่สนุกคาตรวจเช็คประวัติได้ทั้งหมดครับนะครับรถสวยเกรด A เท่านั้นนะครับที่เรารับเข้ามานะครับกระจกบังลมหลังนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวไล่ฝ้านะครับเรนไฟท้ายดูครับ สภาพใหม่ๆเลยนะครับเลนไฟนะครับใสๆนะครับรอยเบียดรอยครูดรอยแตกรายงานไม่มีนะครับผมสภาพดีมากนะครับเหลี่ยมสันกันชนหลังดูครับ นะครับรอยบุบรอยดุ้งรอยชนไม่มีเลยนะครับตัวนี้สภาพดีทั้งหมดนะครับ นี่ครับ เรียนไฟท้ายหลังซ้ายนะครับผมสภาพดีๆแบบนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมลูกค้านะครับจากราคา 359,000 นะครับปรับลงเหลือนะครับ 339,000 เท่านั้นเองนะครับผมนะครับนี่ด้านหลังมีกล้องมองถอยนะครับผมนะให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ลืมใส่เกียร์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายหน่อยนะครับเมื่อกี้ลืมใส่เกียร์ถอยนะครับให้ดูจอนะครับนะตัวกล้องนะครับอ่ะไหนๆก็มาแล้วเราเปิดให้ดูสักหน่อยนะครับเสียเวลานิดนึงนะครับผม นะครับขออภัยจริงๆนะครับนี่ให้ดูก่อนครับ นะครับนี่นะครับมีจอให้นะครับผมนะครับใส่เกียร์ถอยจอขึ้นเลยนะครับผมตัวนี้นะครับครบคุ้มๆนะครับผมไปเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกัน นะครับ มาดูครับผม นะครับห้องเก็บสัมภาระด้านในนะครับบอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับผมดูครับ ใหม่กริปนะครับ ไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับผมตัวนี้นะครับสภาพสวยๆ นะครับ นี่ครับผมยางอะไหล่มีให้ครบนะครับไม้อัดด้านหลังนะครับผมนะครับไม่ผุไม่เปื่อยนะอุปกรณ์นะครับผม นะครับประแจแม่แรงนะครับผมนะมีให้ครบทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับนี่แล้วก็ล้ออะไหล่นะครับผมนะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในส่วนตัวนะครับผมพื้นยางอะไหล่ด้านล่างนะครับรวมถึงตัวแผงตั้งท้ายนะครับ นี่ครับเดิมทั้งหมดเลยนะครับเป็นสีพื้นสีเดิมนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับสภาพสวยจริงๆนะครับผมสำหรับ Civic คันนี้นะครับผม นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม นี่ครับสภาพสวยๆทั้งหมดเลยนะครับ นี่แผงปิดฝาธงฝาท้ายนะครับผมสภาพใหม่ๆนะครับสวยๆนะครับผม นะครับมาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับมาลองขับลองจับดูก่อนได้เลยนะครับผมนี่ครับ Civic เรามีเยอะเลยนะครับตอนนี้นะครับส่วนลดเยอะเลยนะครับสำหรับ Civic นะครับนี่น้องๆกำลังเช็ดทำความสะอาดนะครับส่วนวิออสคันนี้ก็พร้อมส่งมอบนะครับผมนะลูกค้าวันนี้เป็นวาเลนไทน์ด้วยนะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับรถนะครับแถมหมีสีชมพูให้เลยนะครับผม นะครับนี่ครับมาดูกันต่อครับผมฝั่งด้านซ้ายนะครับ นี่ครับสีสวยเงาฉ่ำหมดนะครับล้อแม็กหลังซ้ายสภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับนี่เดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้ดูหน่อยครับ นี่ดูครับเปิดมุมไหนก็สวยนะครับสำหรับ Civic คันนี้นะครับแผงประตูสภาพใหม่ๆนะครับ เหลี่ยมสันนะครับผมนะขอบบังโคลนหลังด้านในดูครับ ฝุ่นเยอะหน่อยครับผมนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับผม นี่ดูครับ ไม่มีรอยต่อของการทำสีเลยนะครับสภาพเนียนกริบทุกจุดนะครับคิ้วกันสาดสวยทั้งหมด4ชิ้นนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับแผงประตูสภาพใหม่ๆนี่ครับพี่ๆท่านใดนะครับผมอยู่แถวนี้นะครับที่มองหา Civic รุ่นนี้อยู่นะครับอยากจะมาดูรถนะครับมาได้ทุกวันเลยนะครับมาหาชัยพีได้เลย นี่ครับแผ่นเพจนะครับผมแสดงเลขตัวถังนะครับโมเดลรถนะครับเสากลางด้านในหัวน็อตดูครับ นะครับน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับบานพับแท้เดิมทั้งหมดนะครับ รถไม่มีปลอดเสียแน่นอนนะครับพี่ๆท่านใดออกรถไปนะครับไปตรวจเช็คตรวจเจอนะครับว่ารถตัดต่อตัวถังนะครับผมรถไม่แท้ไม่เดิมนะครับรถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มานะครับพี่ๆนำรถกลับมาคืนได้เลยนะครับบริษัทรับซื้อคืนคืนเงินเต็มจำนวนแน่นอนนะครับผมนะครับการันตีคุณภาพเกรด A นะครับผมเชื่อใจไว้ใจได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันสักหน่อยครับผมไปครับ มาครับมาดูห้องเครื่องรถปี 2013 นะครับเลขไมล์ 130,000นะครับผมคันนี้ นี่ดูครับสภาพห้องเครื่อง นะครับใหม่กริปนะครับเครื่องยนต์ iVTEC นะครับขนาด 1.8 ลิตรนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมทั้งหมดนะครับผมตัวนี้นะครับสภาพดีมากนะครับห้องเครื่องดูครับรอยมาร์กสีแต้มสีจากโรงงานยังมีให้เห็นเลยนะครับและคันนี้ผ่อนถูกด้วยนะครับผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมค่างวด นะครับสบายๆเลยนะครับ นี่ครับห้องเครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะครับสภาพดีทั้งหมดนะครับผม นะครับใสๆเลยนะครับดูเบ้าโช้ค นะครับจุดเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับหัวน็อตดูครับ ไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับ สภาพดีมากนะครับผมสวยๆ นะครับนี่ขายึดไฟหน้าไม่แตกไม่หักนะครับผมชุดคันหน้านะครับเดิมทั้งหมดนะครับตัวนี้ นี่ครับ ไม่มีรอยเคาะรอยถอดรอยทำสีเลยนะครับตรงนี้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับขายึดไฟหน้าทั้งสองข้าง นี่ครับขายึดไม่แตกไม่หักแบตเตอรี่นะครับผมไฟเต็มนี่ดูตามแมวได้เลยนะครับ ห้องเครื่องฝั่งนี้ดูครับ เนียนกริปนะครับผมสวยมากนะครับผมใช้งานต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับปัญหาจุกจิกกวนใจไม่มีนะครับเบ้าโช้คฝั่งซ้ายดูครับ นะครับจุดเบสอาร์คนะครับผมสวยเนียนทั้งหมดนะครับหัวน็อตนะครับไม่แกะไม่ขยับเลยนะครับแผงจิ้งหรีดสภาพสวยใหม่ นะครับไม่มีรอยแบบว่ารอยหนูแทะหนูกัดหรือว่าสีซีดนะครับผมสภาพดีมากนะครับฉนวนกันความร้อนดูครับ นะครับสภาพสวยเลยนะครับตัวนี้นะครับรอยฉีกขาดไม่มีหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับฉลากนะครับผมฝากระโปรงหน้านะครับอยู่ครบทั้งหมดนะครับนี่ นะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิม Honda เลยนะครับผมสภาพดีมากนะครับสำหรับ Civic คันนี้นะครับผมนะครับต้องฝากด้วยนะครับผมนะพี่ท่านใดลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับจองล็อกรถกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยเกรด A นะครับการันตีคุณภาพเลยนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับราคาดีมากนะครับผม 339,000 เท่านั้นนะครับผมนะครับค่างวดผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะครับผ่อนประมาณราคามอไซค์เลยนะครับผมนะสภาพดีแบบนี้นะครับผมนะครับสนใจโทรมาเบอร์โทร 0927836442 นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความหาชายพีได้เลยนะครับผมนะครับใครจองมาแล้วนะครับนะไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับก็จะไปจอดอยู่คันเหมือนคันด้านหลังนะครับผมนะใส่บงใส่โบนะครับรอส่งมอบให้เลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าถูกใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับผมติดตามไว้นะครับผมนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมนะครับฝากช่องนะครับผมนะ พีรถมือ2นะครับรถเก๋งเกรด A ให้ด้วยนะครับผมนะคันนี้นะครับช่องนี้นะครับการันตีคุณภาพยืนหนึ่งแน่นอนนะครับเรื่องคุณภาพตัวรถเกรด A นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับวันนี้เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ